ไม่ว่าตอนนี้นะครับคุณจะได้รายได้แบบไหนอยู่นะครับผมเชื่อว่าคุณจะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งก็คืออยากจะให้รายได้มันเพิ่มกว่านี้นะอยากจะให้ค่าตอบแทนมันเพิ่มกว่านี้อยากให้กำไรมันเพิ่มกว่านี้เนี่ยจะทำยังไง ใช่ไหมฮะบางทีคุณอาจจะขายสินค้าอาจจะขายบริการนะครับอาจจะทำการผลิตทำการเกษตรหรือแม้กระทั่งคุณเป็นทำพวกอาชีพอิสระนะครับหรือว่าพนักงานประจำพวกนี้นะครับมีปัญหาหมดแหละทุกการหาเงินทุกๆอาชีพเลยเพราะอะไรครับเวลาที่เราทำอะไรเนี่ยนะฮะเราจะเป็นสมมุติผมยกตัวอย่างว่าคุณทำแล้วมันเป็นลูกกลมๆอย่างเงี้ย นะครับแล้วคนอื่นเนี่ย เขาก็ทำตามคุณอย่างเงี้ย ก็กลมๆเหมือนกันอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นนะครับคุณไม่สามารถที่จะได้รายได้มากกว่าเขา นะครับคุณไม่สามารถที่จะกำไรมากกว่าเขานั่นเองนะครับเช่นคุณขายสินค้าตัวเดียวกัน นะครับคุณจะกำไรมากกว่าเขาได้ยังไง นะครับคุณขายงานบริการประเภทเดียวกัน คุณก็ไม่สามารถกำไรมากกว่าเขา คุณเป็นพนักงานประจำในตำแหน่งเดียวกันคุณก็ไม่สามารถได้เงินมากกว่าเขานั่นเองทีนี้บางคนก็เลยเริ่มแบบเฮ้ย อย่างนี้ต้องสร้างความแตกต่างถูกไหมฮะ การสร้างความแตกต่างเนี่ยจะทำให้ฉันกำไรมากขึ้นนะครับซึ่งความแตกต่างเนี่ยผมว่าคุณคงเคยได้ยินแล้วล่ะนะครับแต่มันเกิดอะไรขึ้นเวลาที่คุณสร้างความแตกต่างนะครับถ้าเป็นวงกลมเนี่ยคุณก็จะสร้างความแตกต่างประมาณอย่างนี้ฮะ อาจจะมีเหลี่ยมมีมุมตัดขึ้นมานิดหนึ่ง นะครับหรือจะเป็น วงกลมที่มีฐานตัดข้างล่างพูดง่ายๆก็คือตอนที่คุณสร้างความแตกต่างเนี่ย เวลาที่คนจะจ่ายเงินให้คุณนะฮะไม่ว่าจะเป็น คนซื้อของนะครับหรือว่าคนชมอย่างเงี้ยสมมติว่าคุณทำคอนเทนต์อย่างเงี้ยนะคอนเทนต์ทาง YouTube ทำ TikTok ทำ Facebook อะไรก็แล้วแต่คอนเทนต์ดูเอ๊ะมันก็เหมือนกันนี่นะดูมันต่างก็จริงอะแต่มันก็รูปทรงก็กลมๆอะเห็นไหม มันก็เหมือนจะต่างแต่ก็ไม่ต่าง นะฮะแล้วจะทำไงรวมทั้งแบบว่าเฮ้ยฉันเป็นนักออกแบบนะฉันมีฝีมือฉันใช้ปากกาได้ดีกว่าฉันวาดได้ดีกว่าแต่พอวาดออกมาก็คล้ายๆกันนั่นแหละไม่เห็นแตกต่าง นะครับเพราะฉะนั้นหมายความว่าไงผมยกตัวอย่างสมมติว่าอันนี้ขาย100 บาทนะฮะทุกคนก็เลยขายราคาไล่ๆกันไปหมดอันนี้99 บาทอันนี้105 บาท อันนี้เท่าไหร่อันนี้92 บาทเนี้ย นะครับราคาไม่ต่างกันเฉลี่ยพอๆกันหมดเลยอันนี้จริงๆเป็นทุกๆแบบทุกๆอย่างทุกๆอาชีพเลยนะครับแต่ทีนี้เนี่ยพอคุณรู้ว่ามันจะต้องแตกต่าง ก็คิดแล้วว่าโอ้โหอย่างนี้มันต้องแตกต่างมากๆเช่นต้องทำอย่างนี้เลยใช่ไหมฮะ ทำยังไงก็ได้ให้มันแบบว่าดูปุ๊บ โอ้ยต่างเห็นไหมดูปุ๊บมันต่าง 100% หรืออย่างนี้ไปเลยสี่เหลี่ยมเป๊ะไปเลยอย่างนี้ ดูปุ๊บก็แตกต่าง 100% พอแตกต่างปุ๊บคนกลุ่มเนี้ยนะครับมักจะขายรุ่นหนักนะฮะได้ขึ้นไปบางที150บางทีขายได้เป็นพันอย่างเงี้ย นะครับจากอะไรที่แบบว่า มันไม่เหมือนคนอื่นไงถูกไหมฮะมันไม่เหมือนเลยอ่ะคือมันไม่เท่ากันอ่ะมันไม่เท่ากับมันไม่เหมือนเลยนะครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเวลาคุณจะทำเช่นคุณทำสินค้ามันเกิดอะไรขึ้นโอ้โหคุณต้องวิจัยและพัฒนานะครับทำงานบริการก็คือต้องแบบว่าโอ้โหเป็นงานบริการใหม่ๆที่ยังไม่มีใครทำนะครับหรือว่าถ้าเป็นพนักงานประจำหรือว่าอะไรเนี่ยก็ต้องแบบว่าไปหาความรู้ใหม่นะครับเป็นความรู้ที่แบบว่าเป็นความหรือว่าเป็นความสามารถที่แบบว่าหาที่ไหนไม่ค่อยได้โอ้โหแล้วมันกลายเป็นเรื่องที่บอกว่าทำยากสุดๆนะครับถ้าเป็นสินค้าก็เป็น สินค้าหรือการผลิตเนี่ยก็แบบว่าโอ้โห ต้องวิจัยและพัฒนาต้องเสียเงินเยอะมากหรือบางทีต้องลงทุนเครื่องจักรนะครับผมบอกเลยครับว่ามันมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นนะฮะก็คือการทำอะไรครับ storytelling ครับ หรือเรียกว่าการเล่าเรื่องนั่นเอง นะฮะการเล่าเรื่องครับ แค่การเล่าเรื่องเนี่ย มันสามารถทำให้คุณที่กำลังกลมๆอยู่อย่างเงี้ยนะ กลมๆอยู่อย่างเงี้ยพลิก กลับมาเป็นสามเหลี่ยมได้เฉยเลย เพราะว่าคุณสามารถทำให้คนฟังคนดูหรือคนที่จะซื้อของคุณเนี่ย เขารู้สึกว่าคุณแตกต่างขึ้นมาทันทีจาก story ของคุณนั่นเอง นะครับทีนี้ story นะมันทำได้ทั้งสินค้าทั้งบริการทั้งการผลิตภาคการเกษตรการทำคอนเทนต์นะการทำ personal brand การทำ corporate brand นะครับรวมทั้งคนที่เป็นอาชีพอิสระและอาชีพประจำพูดง่ายๆคือ storytelling สามารถเข้าไปใช้ได้ใน ทุกๆอาชีพทุกๆธุรกิจเลยนั่นเองนะครับแต่ทีนี้เนี่ย storytelling เนี่ย ถ้าคุณบอกว่าอ๋อโอเครู้แล้วแล้วคุณก็ออกไปเล่าเรื่องเองนะฮะคุณก็น่าจะรู้อยู่ว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวอะไรหรือว่าการพูดอะไรก็แล้วแต่ มันจะมีคนที่พูดปุ๊บคนหลับเลย หรือบางคนพูดปุ๊บคนรีบหนีก่อนเลย และก็จะมีอีกบางคนที่พูดแล้วคนแบบหยุด และตั้งใจฟังมากๆนะฮะแล้วแบบว่าได้อารมณ์สุดๆนั่นคือสิ่งที่ผมจะสอนในคอร์สนี้นะครับก็คือเป็นสูตร Walketing ของผมที่จะสามารถสร้าง storytelling ให้กับ สิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ยนะครับแล้วมันแตกต่างขึ้นมาแล้วคุณจะได้กำไรหรือว่าค่าตอบแทนในสิ่งที่คุณทำเนี่ยเพิ่มขึ้น 20% ถึง 1,000% เลยนะครับอันนี้คุณทำได้แน่นอนนะแล้วคุณจะสร้างความแตกต่างได้ถึงแม้ว่าตอนนี้คุณจะบอกว่าโอ้ยมันไม่มีอะไรแตกต่างนะตอนนี้ฉันขายส้มอะส้มเหมือนกันเลยนะส้มเหมือนกันเลยมันจะไปต่างยังไงเขาก็ดูราคา เมื่อคุณสามารถสร้าง storytelling เหมือนสูตรที่ผมบอกในคอร์สนี้นะครับ ส้มเหมือนกันคุณยังขายได้แพงกว่า บางทีคุณบอกว่ามันไม่มีเรื่องอะไรแล้ว ผมจะให้คุณค้นหาเรื่องราวจากสินค้าหรือว่าสิ่งที่คุณทำได้ด้วยต่างหาก นะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าเฮ้ยไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ว่ามันจะเหมาะกับสิ่งที่ทำอยู่ไหมที่คุณทำอยู่นะไม่เป็นไรครับผมรับประกันความพอใจ นะฮะเมื่อคุณลงทะเบียนแล้วนะฮะคุณคิดว่าไม่โอเคหรือว่าเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะครับคุณสามารถคืนเงินได้ 100% ภายใน30วันครับทุกเงื่อนไขเลยนะ ไม่ต้องห่วงครับ นะฮะยังไงก็รีบไปลงทะเบียนแล้วรีบเรียนได้เลยนะฮะเพราะว่ามันจะทำให้คุณ เปลี่ยนสิ่งที่คุณเคยคิดมาทั้งหมดแล้วคุณจะได้กำไรแบบว่าคุณคาดไม่ถึงนะครับรีบลงทะเบียนครับเพราะว่าตอนนี้มีราคาพิเศษครับ